พ่อได้บ่แม่ เป็นตะได้บ่แม่ เป็นตะคือบ่ บ่เบาเล่าน่ะคือบ่สันดอกดี เอาเบาน้ำพี่น้อง เอฟ ซี แน่ ต้องเบาอีสานได้มายืนบนเวทีคอนเสิร์ตโตเกียวมิวสิคเบาไทยบ่ได้ดีมันอยู่ผิดกระบุญ
บอกบ่ค่อยท่องบอกก้างได้บ่
เออเอาควรเบาก้างอะไรเบาก้างดีแล้วอะไร
<laughs> ตื่นเต้นมากเลยค่ะ อันนี้จะบอกว่าคือทุกทุกคนคงรู้แล้วแหละว่าเราร้องเพลงอะไรอะไรเงี้ยแต่ว่าโชว์ต่างๆก็คือ
ครับ
เราเพิ่งขึ้นมาเมื่อกี้เลย
ครับ
แล้วก็ขึ้นลิฟต์ตรงนี้ก็ครั้งแรก
อ่า
ใช่ค่ะ
เป็นไงบ้างครับรู้สึกไงบ้างตอนขึ้นลิฟต์รู้สึกไงบ้างฮะ
ตื่นเต้นกว่าร้องเพลงอีก
อ๋อ
เพราะว่าลิฟต์มันกระตุกกระตุกนิดนึง
อ๋อ
ใช่ค่ะ
วันนี้อยากบอกอะไรกับพี่น้องทางบ้านวันนี้แบบคนมาแบบบอกกลับบ้านได้นี่ปกติตอนนี้มันลำเรื่องต่อกรแล้วเนี่ยแต่ว่าเราเป็นโชว์ตลอดทั้งคืน
บอกบอสได้ไหม
บอกว่าไงฮะ
บอกว่าภูมิใจมากเลย เก่งมากๆ คนมาดูเยอะมากๆเลย ตบมือให้บิ๊กหน่อยได้ไหมคะ คนดูหน้างานก็ ห้าพัน หกพัน เกินแล้วหรือเปล่า เพราะว่าเต็มไปถึงข้างหลัง ในไลฟ์ก็น่าจะเกือบ สองหมื่น คนใช่ไหมคะ ทำไมเก่งจังเลย
ใช่ครับ เดี๋ยวมอบขอมอบของขวัญชิ้นนี้ให้
เฮ้ย มีของขวัญด้วยเหรอ
เป็นของขวัญจากพรีเซนเตอร์เขาทำเขาแบบเป็นพรีเซนเตอร์ยาดมฟินแฮงเราก็อยากไม่รู้ตอบแทนอะไรนะครับผมมีทุกอย่างแล้วเขาก็เป็นคนที่ขยันทำมาหากินคือผู้ใหญ่พี่แล่นเนี่ยแหละครับพี่น้องต่างคนต่างทำมาหากินนะครับผมซึ่งตอนนี้ก็ support ซึ่งกันและกันครับผมอันนี้เป็นของขวัญจาก พี่บ้านฟินแลนด์นะครับ
ขอบคุณนะคะบอส ขา
ของด้อมใช่ไหมฮะ
อะไรนะ
ไปรับมาไล่มาไล่เนี่ย ด้อมบีบีนั่นยังกับบีบีเนี่ยได้ปะ
ซอยแน่ ซอยแน่
อันมารับอันช่อดอกไม้แน่น้องนัตตี้น้องจัว
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
แม่กับว่ายืนเป่าดีดีแม่เล่ากับมาได้นี่
ขออนุญาตนะคะ ขออนุญาตนะคะ ยังไงเอ่ย มือได้ไหมคะ
ก้มดีๆแน่น่ะนะมือ
<laughs>
เวลาก้มศิลปินเขาก็แบบนี้เวลาเขาจะรับเงินเขาจะรับแบบนี้ฮึบจังสีตัว
ก็ แต่ว่ามันก็ชุดมันไม่อำนวยไง
เออนั่นน่ะ
ขอโทษค่ะ ขอโทษนะคะบอส
หมดแล้วใช่ไหมครับ
ฝากได้ไหมคะ นะคะ
เดี๋ยวถ่ายข้างบนกัน
ว้ายขอบคุณค่ะ เห็นมี เอฟซีหนูมาด้วย
มือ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 
ขอบคุณค่ะ ขอบเดี๋ยวนะคะ สักครู่นะคะ ขอบคุณมากได้ค่ะ ได้ค่ะ ขอบคุณนะคะ
อ้าวได้ฮะตีเก็บไห้เด้อ
ฝั่งโน้นฝั่งโน้นฝั่งโน้นอีกฝั่งโน้นอีก
อะไรแม่ แม่บ่แม่
ขอบคุณค่ะ
นี่แหละชีวิตโชคชะตาคนเฮา
ขอบคุณค่ะ
ครับผม